เต็มอยู่
เอาอีแม่เด้อจะเอาน้ำเปล่า
เต็มจออยู่
เรียกเอาน้ำอย่าง
เอาเฮ็ดเอาแม่
โอ้ยนี่ได้เทอยู่นี่
เออจะลูกเฮ็ดเอา อ่ะลูกเป็นคนหน่อยเด้ลูกอ่ะเป็นคนหน่อย
เออบ่เป็นอย่างดอกเป็นคนใหญ่ล่ะ
อ๋อ
โอ้ยเบิ่งแน่ยุ่งน่ะ
ไม่ได้ความ
เอาจุดยากันยุงนี่
เอานี่เอาแม่ มันสิตายละเอาอ้วนนี่อายีบ
เอาหนูรัด
ขอบคุณค่ะ
หนูรัดเอาออทั้งค้าง
อายีบ
เอาเซอร์นี่นี่ มันจะมีความ
นี่ยุ่งนี่แม่
ถ่ายคลิปติดปืน
โอ้จนให้มันไปได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยจักมันเบลอไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
ไหว
เริ่มยุ่มกันแล้วได้ป่ะเนี่ย
นึกว่าสิไปแป๊บเดียวเลยบ่ได้บอกไว้
เฮาน่ะสิเฮ็ดคลิปแบบ
เมื่อนี้นะ
คือเส้นรังน่ะแหมแบบตัดตัดตัดตอนกินล่ะค่ะ
อืม
ตอนหยัง
อุ้ยเฮายัง
บุ่นบุ่น
มา
บ่มี
ไวๆนี่นะ
แม่ถ่ายแม่
บ่เฮายังบ่มีทีมงานเนาะ
อ๋อก็ถ่ายว่า
เอ้าเส้นรัง แบบเขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังเด้
เรามาปิกนิกกัน
ตอนกินน่ะก็ตัดใส่ต่อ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 กันแบบที่พี่ปุ๋ยเฮ็ดลงให้เลยล่ะ
อืม
บ่ได้ฟังเสียงหยังเอาคลิปมาต่อกันอย่างเดียวเลย
โอ้
ประมาณน่ะ
เอาเล็กพอได้ละบอก
เมนเมน
ที่กินแต่เจ้าของกะเทให้น้องนะแม่
เอาแก้วมาให้หน่อย อ๋อแต่แก้วเจ้าของพอเอาไปให้หญิงหลับ
อืม
เอามาให้หน่อยทำไม หน่อเอาหนามอย่างล่ะควรดูแลหน่อยทำไม
โอ้ยบอนเดี๋ยวน้องเฮ็ดเองได้
หนูรัดเอาน้ำอันนี้อยู่บอก
อ่ะพี่อีฟ
เอาน้ำแข็งให้หลับ
เอาผู้แจรถโตพี่เบิร์
หนูรัดเป็นเม่น
โมเมน เดี๋ยวเปิด
หลัดบ่อนั่นปะเด้ เขียวเพอเดียว
ใส่กุญแจรถ
เอ้ยน่ะเจ็บคอซื่อๆเด้เอ้ยก็เลยไม่ได้กิน
จังนั้นเขาก็สิได้ไปอัน
เปิดมาได้
ยามเบ็ดเนาะ
พยายามค่ะพยายาม
ว้ายน้องเกียวคูลงได้กินเฮา
เพราะว่าเขาให้ทีมงานน่ะเพิ่นไปใส่ถ่าเพราะว่าเขามาห้องท้องก่อน
อัน เล็กอันพี่เล็กรบกวนเอาแมงมาอ่างพี่อ่างน้องเนี่ย พี่น้องแมงขัวพี่น้อง มือนี่ผู้อีแอดมินโอ้ยแอดมินเพิ่นเฮ็ดแมงขัวมาสู่กินพุ่นน่ะ พี่น้อง
เอาแจวมาจับนะ
พุ่นน่ะ มึงแน่พุ่น
อะไรอีบ้าง
อืม แมงขัวด้วยพี่น้อง
ก็ยังว่าไม่เอาน้ำแข
เนื้อ็ตำบักหุ่
ง
เอา
ง
ของเล็ก
บอก
ได้อยี่บ่ทีมงานนี่เดนี่ทีมงานนี่
เอฟซี จากบ้านหนองจังหวัดบุรีรัมย์
ได้ยี่บ่ไม้น่ะ ฮะ
ขอบคุณค่ะป้าดอันแฟนเพจคนเมืองลอยกว่าพี่น้อง เอออันทักทายอัน เอฟซีเล็กเนี่ย
นี่ค่ะที่ทีมงานค่ะ
นี่ค่ะทีมงานนะคะ
จะให้เพื่อนไปใส่ถ่า เพราะว่า
ค่ะคุณครูประชาบาลและคุณพี่รังสรรค์นะคะนี่ ไปเลย
เพราะว่าเพื่อนจะไปใส่ถ่าแล้วเขาจะไปหยามเพราะเขากินก่อน
เมียนค่ะ
แมน เอาอยู่บนน้ำโพกเอาบ่
นี่อะไรเนี่ยค่ะใครเคยอย่างมีอยู่ด้วยค่ะ เอาอยู่บอก
สิไปใส่สายทวีต
เอาอยู่บอกเอาผลไม้
เอาอยู่บ่ไข่ไข่นี่
เอาให้แล้วเนี่ยเอาให้รวด เอาวันนี้
โอ้
เออตัวนี้
เอานี่ทวีต
อืม
กินไข่ซองใหม่พอดี
ใส่ถุงให้เรา
เออเอาผลไม้
ฮะ
เนี่ยกินหลายๆให้กินไข่
มีน้ำกิน
เอา
ซอง
อยู่บ่ล่ะ
ไว้นั่นหลาพอแล้ว
ใหม่ จะล้างมือน้ำเบิดหรอบอก
โอ้ยหลายถาดถาดอยู่คน
นี่นี่อันนี้ เออหลางรถมันมีป่านนั้นดอ
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอามากินแม่หอยนางรมนะ
บอ บอแม่คอนเทนต์ได้ป่ะตี
บ่ใส่หอยนางรม
ตกอีหลีได้ป่ะตี
หอย
หอยแมลงภู่
ยี่สิบสองแล้วเนาะ กดอีกก่อน
โอ้ยเป็นตาได้กินอเมซอนน้ำคุณครูที่ดาราทะเลวะเนี่ยพี่น้อง
ห้าสิบเหรียญได้หลายก็หอดหมื่นมาอันร้อยสามสิบ
แมน
อืม
หมื่นร้อยสามสิบนี่เดือนหนึ่งแน่นะ
ได้ค่าน้ำค่าไฟเยอะเนาะ
ป้าผิดได้ฟรีตั้งห้าสิบเหรียญ
โอ้ยเจ้าของได้สามร้อยพูด
อืม
สวัสดีค่ะพี่น้องตาหักแถวผู้เล็กสวัสดีค่ะแฟนเพจป้าอ่านคอมเมนต์ขึ้นมาค่ะอ่านบ่ทันเดี๋ยวเด้อ เห็นแล้วอยากเด้มาสั่นอุ้ย
สามร้อยก็เป็นเผือมันนี่ก็คือเหรียญเดียวเนื่อง
มาเด้อ
เนี่ยพี่น้อง
ไม่กินอะไรอ่ะ
เนี่ยพี่น้องเอ้ย
ป้าสามเคตัวนี้ ขนาดกูอ้วนยังขนาดนี้ถ้าวันหนึ่งกูรวยขึ้นมากูจะอ้วนขนาดไหน
พี่ก็ไปแล้วอันนี้
สามเค
เหรอ
นะ
แล้วเพจเขาอันตรายแห้งเขาเอารูปรูปอีโรอีลอ
อืมแม่นะ
ลูกบ่เถิงอันนี้
รูปเพจนั่นเพจนี้เดี๋ยวจักสิเจออัน
เขาคือหลอดเหรอ
บอจักเขาสิถือถือสั่งอดสั่งรายได้ตอนใด
อืม
เอออีหลี
เขาจังสิรู้สึก
หนูกอบมาอย่างเดียว
สั่งสิโอนอัววะ
มากินตำบักหุ่ง
เขาจังสิรู้สึก
เอา
อยู่ทงนะพี่น้อง
ตกทั้งคืนเมื่อเช้านี้เจ้าได้อันนั้นไหมหนูขี้มาบักแห้งเลยอยู่หมองน้องประมัดหมองอันนั้นนะที่น้ำมันไหลผ่านะ
เบิ่งเด้อเสียน ให้เบิ่ง
เออไม่ได้ไปทางนั้น
โอ้ยเล็กนะ
แต่ว่าผ่านกุลคำ
เหยียบเบรกบ่ทันสวด
แม่น
เห็นปลาด้วยปลามันจลิดจลิด
อันดับหนึ่ง
เอาเหรอ
ขึ้นอืมปลามันจลิดจลิดขึ้น
ป้าอยู่ไหน
ถ้าไปทางเดียวกันเนี่ยบ่
นายยิงนะ
ค่อยไปรอบสอง
นายยิงนะเล่นน้ำอยู่กลายไปเธอคือบ่
ค่อยไปเอาเอกสารให้
อ๋อก็เลยไปทางนั้น
ไปโรงเรียนกันเลยวะ
เออ
อืม
อืม
แล้วเออทางเก้าค่ะ
นะพี่น้อง
เอ้า ก็ไม่เห็นน่ะ
งามบ่บรรยากาศพี่น้องเฮาเดี๋ยวอ่ะ
ค่อยปะ
ให้อันพ่อแม่พี่น้องทางอันแฟนเพจเพิ่นบอกคนนะ
ค่อยไปผู้เดียวค่อยเห็นนั่นปลามันจลิดจลิดขึ้น
มีหมายถึงว่าน้ำน่ะแหม น้ำท่วมทางแบบลาดเว้านี่
เอาก็ยังว่าเจ้าบ่ได้ไปน้ำลาวเราไปผู้เดียว
เอาเจ้ามาทางไหนเดี๋ยวนี้นำคือสุบ่ท่วม
ก็ยังว่า
มันก็ท่วมพี่ก็กดอัดคลิปอยู่ไ
ท่วม
หืม
ง
ท่วมทางไปโรงเรียนเราน่ะก็
อืม
อืม
ท่วม
ใช่
ท่วม
ท่วมห้องเลยวะ
ท่วมหมด
ท่วมแต่ค้างเถอะหนา
เจ้ากับเจ้า
ท่วมห่างอะไร
สวัสดีค่ะ
มันมันล้น
บ่ได้มาน้ำกันสรุปบ่ได้มาน้ำกัน
คนใต้ชอบไหมครับชอบเมิร์ดค่ะตอนนี้
เจ้าก็เปิดกระจกอัดคลิปอยู่ดี
ชอบเบิร์ด
หรือ
ก็บ่
ชอบเมิร์ดเนาะไอ้นี่เนาะ
ค่ะแต่อาทิตย์ไม่เห็นบ่
บ่แม่นทางไปโรงเรียนเท่าน่ะแหมทางป่าน่ะ
บตีค่ะ บรรยากาศไปตามไปใส่เบ็ดป่าเด้อค่ะปัก
อืม
ก็ใช่อยู่ค่ะเดี๋ยวจะไปหยามเนาะ
เอ่อเป็ดบ่แม่ใส่เบ็ดปิ้งป่าสุดยอดครับแม่ค่ะไปใส่อยู่ค่ะ
เจ้าเปิดเบิ้งคลิปเจ้าเจ้ากดกระจกถ่าย
เอาจุดแล้ว
ทีมงานกำลังไปใส่
รูปอยู่
บ่อยู่อย่ากันยุ่งน่ะ
จุดแล้ว
ดูแล้ว
หรือว่ามันดับอ่ะ
ตอนที่น้ำ ท่วมด้านข้างใช่ไหม
มันไม่ได้ข้างเลยมันไหลมาเลย
มันไหลมาตรงที่เขาขายหมึกอันนั้นน่ะ
อ่า
ตรงที่ยายอันนั้นขายอันนั้นขายอันนี้น่ะ
ขายมังโมแล้วก็เออแล้วก็เลยไปมันก็จะน้ำท่วม
ที่อยู่นี่นะ
โอ้สมองเลย
ฟังทางนี้นะ
แสดงว่าพี่อีผ่านโดยแบบสวดเลยใช่ไหม
เจ้าถ่ายคลิป
หัวท้ายคลิปคุณให้ผู้ละคน
เออ
ไม่ถ่ายคลิปน่ะอยู่หน้าโรงเรียน
มา
ไม่ใช่สองครั้งแกถ่ายคลิปสองใช่
อ้วนน่ะกระทายอยู่
ถ่ายอยู่
หาลืม
โอเค รู้เรื่อง
แต่ว่าจินตนาการภาพไม่ออก
โอเครู้เรื่อง
เอามาเปิดเบิ้งทำไม
จำไม่ได้
โอเครู้เรื่อง
มาเปิดเบิ้งทำไม
เอาน้ำข้างใบเขาเฮ้ยบรรยากาศดีแท้
งามได้เหรอถ่ายแบบอาร์ตๆนะ
อืม
ถ่ายนะฝน
อย่ากันยุงคิวกุด
อยู่ใส่โทรศัพท์
เออเออยายแรมว่าเธอเป็นผู้ชายไหม ยายแรมว่า
อันผู้ใส่เหรอนะวันนี้เราวะ
อืม
ตอนไหน
โอปวบน่ะหืมที่ไหลสดน้ำน่ะ
คู่น้องประมาทมีแต่คนสวยๆ อันรวม
คือผู้ชายแค่นั้น
ที่อย่างก็ไอ ที่รวมดาวคู่มุ้ยคนน่ะ
ดาวซินโด
ดาว
เอฟ ซีเจ้า
รม
ดาวซินโดรม
ดาวเนปจูน
แม่อยู่
อืม
ดาวซิ
ท
ดาว
นโดรม
งนา
พลูโต
พี่ดาวผู้โต
เอาวะ
เออ
บ่แม่นดาบแตงโมบ่
เออดาวผู้โตอันนั้นดาวลูกไก่
มันเพ่นดะทงนาอยู่
ได้เอ๊ะ
เออเดี๋ยวดาวโมตอน
ดาว
เออเอออย่ามาอยู่
ประชุมอยู่ ประชุมอยู่
ผู้ใดเธอ
มันสิงอแงแกตา
ก็เลยฟ้าวางบะ
ตายยังพูด
ฉันบอกเธอเลยเธออย่าแวะเหือน
อื
เอาแวะเอาเนี้ยกินไปให้
มเออ
มีแวะกับเอ็นาเลอ
ถือของแล้ว
เอาบอก
เป็นคนดี ยาเป็นคนแบบนั้น
ก็
โอ้ บ่แม่นลูกสิแอวมาแม่
อืม กับแล้วกับคนมีลูกเนาะแม่
เออ
เออ
เอาเออมีพี่ลิหา พี่หลังเออกับเอื้อมละอาแล้วล่ะ
ก็จะมี เป็นค่อยๆกับเอาลูกมานำ
เพื่อภาษีสดคือเพื่อน
โอ้ยยุงยุง
อีเหลือ
บ่ได้
เนาะ ลอยเหรียญเล่น
ไปสองคนนะรีบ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 เด้
เอามาบ่ได้ดิยุง
เอา
โอแมนอยู่หรอก
จะไปถัดคอนเทนต์
สวัสดีค่ะแสบบอแสบค่ะ อัน ให้สติ๊กเกอร์หลายๆในเด้อจ้า
เอ้า แสบก็แสบอยู่ผู้เดียว
กินไปแต่แสบครับจ้าจ้าจ้า
ถึงอยู่บ่ เดี๋ยวเด้อ
อันถึงอยู่ค่ะ เลยสิอยู่เอา
เอออันนี้บ่เน่าไหมแซ่บ หอยน่ะ
เด็กอยากซิมมาม่าไหมแม่
เอาถาดหมุน
ไม่คำเดียวก็พอ
ถาดหมุนถาดหมุน
มันจะได้เส้นไหมอ่ะ
มันไม่เท่าไหร่
หรอ
อืม
มันไม่ลดหรอ
มันหรือมันขายเครื่องหรือมันเครื่องไม่ถึง
โอเคพี่น้อง มื้อนี้เขาก็จะมากินแบบมื้อสาวเด้อพี่น้องเด้อ
สาว สาวได้สาวเอา
เหมือนมันเสียเนาะ
อืม
อืมอืม
มันสูงเขาเอ็ดไว้ดน
ไม่ไม่อยากไม่ไม่สงสัยอาจจะเป็นพวกลูกชิ้นอันนี้อืม
น้ำยำ น้ำยำเขาทำไว้ดน
แซ่บแซ่บ แซ่บอยู่ เดี๋ยวอันนี้นะลูกศิษย์ได้เนี่ย พี่น้อง เมนูประจำผู้เล็กคือลูกศิษย์
ลูกชิ้นกับขัวแมง
อืม อืม
ทานหมุนทานหมุน
เอออยากกินตำ
โอ้ยคนเล่นแต่โทรศัพท์มันเด้อมันใหญ่อันนึงมันเด้ออืม
เอามันสิบ่ฮอด <laughs> โพสตั้ง
ต้องดื่มด่ำ ดื่มด่ำกับธรรมชาติ
ไม่ตั้งโพสให้มันถึงสักสองสามทุ่มก่อน
เออแม่ง
อ๋อ
เออ
เออเออ เอาว่าเหรอเรื่องยังบ่โพสคลิปเต้นอยู่รถไถอยู่
ขันมันหอดร้อยสามสิบละเออพออะไรแบบนี้น้องพี่ปุ๋ยอีกแปดบ่
อีกแปดหนึ่งฮอดแน่นอน
อืมแต่พ่อเลือกก็โพดไปเรื่อยๆ
โพสไว้โลด
ยุงกัดด้วยครับตอนนี้ยุงกัดเล็กนะเบื่อตายมาแล้วค่ะ สวัสดีจ้า
ของพี่อีฟน่ะนะสามร้อย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ซิวๆเลยขันเป็นพี่อีฟนะ
เขาไม่ให้นี่แล้ว
สุขหูสุขคนนะจ๊ะเด้อ
เอาบ่ใหาย
อืม
อ้าย
อีหยังอะ
โอ้ยยายปุ๋ย
อีหยังสิ
เอาถ้วยออก
เอาออก
เอาออกเอาออกอุ้ยไออีเอามาเต่งเนาะ
คอยละว่าแล้วอันหน้ามัน
ทิชชู่ทิชชู่
น้ำเบียร์
หน้ามัน
น้ำเบียร์น้ำตำบักหุ่งบ่
น้ำตำบักฮุงเฮานี่ล่ะคอยละว่าแล้วมันจะเฮ็ดเส้น
บ่แม่นยายอีบเอานี่มาเต่งอะ
ฮะ
โอ้ยป้ากับมีสลัดกับมีเอ็นนี่ตั้งแต่แรกนะบ่สลัดเลยบ่สลัดเลย
ก็เฮ็ดอยู่นั่นเด้
ว่าบ่แม่นโทรศัพท์เล็กเหม็นตำบักฮุง
กะสินัวเติบหนึ่งแล้วลูกเอ้ย
ฮัลโหลมันเหม็นหยังเหม็นหยัง
อืม
ก้มลงเรื่อย
ฮัลโหล ไปแท้เหม็นโทรศัพท์เจ้าของ
เอากระติกมา ขาตั้งกล้องโลด
ก้มลงเรื่อย
เอากระติกมาตั้งนี่ นี่กระติกมาตั้งนี่
ปลาโทนน่ารักแท้
อ้าวคุณกูกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ
น่า
น่าจะกลับ
นั่งอันเฮ็ดอัน
เมื่อวานครับ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดแผนสงสัยน่าสิอยากเมื่อแล้วมั้ง
โอ้เฉพาะเห็นเขาจุกเขาบียังดูเนาะ
อืม แบบ
แขนอะไร
แผนประวัติศาสตร์
บ่บ่บ่
ว่าเด็กยังบ่เฮ็ดอยู่
นั่งเฮ็ดแผนอันนั้น
แผนผังแบบ
จะจะนิเทศอะบอก
อืมแผนอันที่จะมาประเมิน
อ๋อพฤศจิกาครับ
เอ้า
เฮ็ดไว้
โอ้อันประเมินครูผู้ช่วยนะ
อ๋อ
จำนินทาผู้ใดเด้ไล่สุด
อืม
เขาบ่เคยนินทาไปใด
เอ้า
บอกถ้าเป็นคนดีบอก
นินทาเซอร์ถามถึงว่าน้องเขาทำอะไร
ว่าอันแอดมินย่านแอดมินหลงนินทานะ
อืม
แอดมินมินินทา
เอากิน เอากระติกมาตั้งให้
แอดมินเป็นคนดีอยู่
แอดมินนั่นบ่ได้ดูแลดีห้าวพี่ฝนเลยเบิ่งดู
อ้าวกำลังสิว่าว่าแอดมินเป็นคนดีอยู่
แอดมินบ่ได้เป็นคนดีนะ
คอยสิโอนเป็นพี่ฝนแล้วแหละไว้แอดมินข่อยนี่ ข่อยไล่ออกแล้ว
เอาก็ยังว่ายิงฝนอันบ่ไปอัน
เป็นบริการพอ
เคลื่อนน้ำหนักก็เลยบ่ไปเพราะว่าหยัง
ฮะ
สิบ่มีคนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อ๋อ เจ้าอั่นเห็นความสัมพันธ์พี่ฝนทำนี่ติ
มิดดู เอาอะไรเนาะมา
นี่เด้นี่
เอาบ่
ปูเอามาใส่บี
นี่
อุ้ยบีไปซะ
เดี๋ยวยังเอานี่
เออได้แล้วได้แล้ว
เอาโพนี่
มันนิ่มนะ
ไม่ได้เดี๋ยวเอาขวดเป๊ปซี่ขวดเบียร์อันนั้นก็ได้ค่ะ
นี่เด้
เออ
คือบ่อันนั้นกว่าบ่
ขอบคุณค่ะเออได้ เอานี่ อืม
อันนั้นดึงเด็ด
เมฆก็มาบังแสงแล้วเบิ่งแหน่แสงตั้งหลาย
พูดนะ อยู่ดีๆเมฆก็มาบัง
โทษเมฆ
เอา
โทษฮอด
คือแสง
อีหลี
เมฆ
เลย
โอ้ยตายโอ้ยแม่
เอามาอีกอันนึงขวดน้ำนี่
เอามาอีกอันนึงนะคะ
อืม
เออได้อยู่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 นั่นน่ะ
เอานี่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 
อ๋อ
หยกบันแหง
เบิ่งนู้นละสันหาหายไม่ได้เบาๆ
พี่เอาอันผีสิบ่ดีบ่
โทรศัพท์หนักว่า
ขวดแก้ว
ขวดเป๊
สัน
นี่
ปซี่อยู่พูขวดเป๊ปซี่อยู่พู
เอานั่นน่ะเออเอากะละมังนั่นล่ะฝนเอากะละมังน่ะ
นี่ขวดแก้วนี่
โอ๊ยกินเออ
เด้
อย่าหายยากกันหลายอยู่น้ำกันนะมีสำนี
ไม่ได้แล้วอะ อยู่สองคนก็หายสองคน
มีสำนีก็หายยากอยู่สองคนก็หายสองคน ผู้ใดก็ว่าอัน
ลอยไหมน้อง
ผู้ใดก็ว่าเอาหายกันแล้วคุยกันอ๋อมันเป็นไรปกติยังฝนบอกว่าเอาเมื่อกี้ก็หายกันอยู่
ลอย โอ้ยบ่แม่นนั่นน้ำมันปลาแดกกันเฮียใส่สินระบอกพี่น้อง
คือสองพี่น้องนี่ละ
เฮียใส่และล่ะ
อืมเดี๋ยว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 เพิ่ม กูเล็กถือ
โอ้ยพี่น้องแอดมินเพิ่นได้แนวมาตอนพี่น้องพวกมักใหญ่ เพิ่นน่ะ
ทางนี้แน่
กินแบบนี้
รวงข้าว
ทางนี้แน่
อ่า
ออกลูกเป็นองุ่น
ทางนี้แน่
กินแบบนี้ โอ้ย
โอ้ยถือปากแล้วโอเคกินก่อน เพิ่นน่ะพี่น้อง เพิ่นเอามาอ้างเพิ่นน่ะโอ้ยเพิ่นเอามาปั่นกิน เพิ่นน่ะโอ
เอามาอ้าง้
ยปลูกเอง
อ่างซื้อๆบ่ให้
เอา
เนี่ยนี่น่ะ
กินได้ใช่ไหม
เอามาอ้างเอฟ ซี
ปลูกเองจากตลาดนัดโอเค อ่ะ ไปเลยนะคะ
เลิศ
เดี๋ยวคุยกับพี่กับน้องก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิว่าบ่เว้าบ่คุยนำ
อนุรัต เอฟ ซี
หนูรัด
โซ เอฟ ซี อนุรัตแน่
อืม
อ๋อนะคะ
ลูกศิษย์มีหู
เอาคือมีลองเปิดไลฟ์สดเบิ้งเหรออันเธอยอดมันฮอด
ผู้ใดสิเบิ่งเฮาล่ะ
เออ
ตุ่มกดไหลหันแหล้ว
เออเงืด
เงิด เอาพอแล้วแปดเหรียญ โคตรหอดสามทุ่มแล้ว
เจ้าหันแล้วเปิดนะเออ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เขางามเนาะงามอีหลีจ้า
เอออ่ะอ่ะ เมฆตัวน่ะเป็นรูปอย่างเออเห็นเป็นรูปหนู
ทักอายชาว
เออ เออหนู
ฮะ
หนูหนูมาเป็นลูกหนู หนู
เออหนู
ถ่ายถ่ายรูปอันฝนถ่ายดู
หนูอีลีนี่แหละ
หนูเล็ก
หนูรัด
หนูรัด
หนูยังอีก
โทรศัพท์ชาร์จแบตอยู่บ้าน
อ๋อโทรศัพท์มายิบเหรอมายิบบุรัตเอามาหน่อย
หนูเล็กกับหนูรัด
สวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะ
ชาโทรศัพท์อยู่บ้าน
ของอายิบหน่อย
เป็นแผนบ่นี่
อืม บอ
ทางนี้ไม่ได้เป็นแผนเด้อทางนี้แบตเบิร์ดอีหลี
แบดเบิร์ด
ว่ามันแบบย่านตามจีเอส ชาติแบบถือว่าน
เออชาร์จแบตอยู่บ้านมาดิ
โอ้มันซูมได้สามนึงบอกไอโฟนสิบอันสาม
แตะละหมุน
ไอโฟนสิบห้าน่ะซูมได้ห้า
บ่หมุนไหมแตะละหมุน
อยู่ยาก ยานในหอบไปเปิดแอร์
มาสวยแท้คนบ้านเฮาขอบคุณค่ะ
อุ้ยกินเนี่ย เอ็ดหยังเบิดแล้ว
เอาเลยพี่เอาเลย
บอสเอาไปนี่
เบิดแล้วพี่กินเบิดพี่
เอาองุ่นนี่มากินนี่
พี่กินเบิดพี่บ่จง
คือบ่จงให้น้องเนี่ย
อืม โหเธอยังบ่เอาหอยนางรมมาฝากเลย
คือบ่แพงเนาะ เอาอย่างก็
หอยนางรม
มันบ่มี
อยู่ขอนแก่น
แซ่บแล้วเนาะ
อืมแซ่บครับเอ้า
โอ้ลืมว่าว่าอันว่าจะเอามาฝากคุณเนาะ
อะไร กินฟรีเนาะ
คุณมนูนบอกว่า แซ่บบ่ครับกินน้ำแน่
แซ่บแล้วเนาะ เราอ้างเสย
กินไม่ชวนมาค่ะมา
ไม่ได้ยุ่งได้แล้วเนาะ
เอฟ ซี น่ะ ต้องสปอตไลท์เขาให้เราละเอฟสปอตไลท์มาให้เราละ
อาจจะเป็นน้ำไหลด้วย
ต้องเอาสับปะอะไรมาให้
เลขมีอยู่เลยแต่เลขบ่ลืมเอามา
เลือกเอามา
เอาบอ
โอ้ยอยู่เฮิร์นมี
เอฟ ซี แหม เอฟ ซี นี่ต้องอัน
อ๋อ
โอ้ยเอฟซีกัน
อันนั้นสปอตเอฟ ซี สปอต
สบาย
เธอ
ไลท์นั่นน่ะ
ดีคนงาม
ต้องเข้าแล้ว
เขาก็บ่ได้เห็นแกกินเด้แต่ว่าเอฟ
สปอนเซอร์
ซี เอฟ ซี น่ะมีแต่สวนมังคุดสวนนั่นสวนนี่
ได้กินปะ
บ่ <laughs> มาคืออันแต่
เขาเจ้า เขาเจ้าอยากผู้เล็กบ่ได้กินส่งมาน่ะเขาเจ้าอยากเอมินอยากกินเบิร์ด
แม่นบ่
แม่
เขาก็เลยตัดสินใจไม่ส่งดีกว่า
เขาก็เลยว่าอยากได้มาเอาอยู่สวนเขาเจ้าเลยว่า
แม่น ถ้ามาฮอดสวนสิหายี่สิบโลก็เลยว่าส่งมาซะก่อน
อืม เขาเลยส่งมาอีหลีจะได้เนาะ
กิน
รถอันนั้นหนึ่งนะแม่รถยังก่อเป็นตันนะแม่แม่
ไม่ เอฟ ซี สปอตไลท์นะเขาเอิ้น เอฟ ซี บ่หรืออันนี้ยังสปอตไลท์นะ โฆษณาเห็นไหมรีวิวเห็นไหม เห็นว่าบ่มีไง
เอาบ่
บ่มีสปอตไลท์อะ เอาสปอตไลท์มาให้แล้วก็ให้โฆษณาพร้อมเนาะ
โอ้ย
โอ้โอ้เธอบ่มีมีแต่อันร้านนั้นร้านนี้สิอัน
เอาเอาบ่
เอามาเป็นหยัง
แต่ก็บ่คืออัน ขอบคุณพ่อใหญ่เหรียญทองโอ้อันท่านเหรียญทอง
นี่ห้องน้ำมันวะ
เออสักกะว่าเอามาจากห้องน้ำ
อืม
ยังไม่ได้ใช้ไง
ไม่ไม่ได้เอามาจากห้องน้ำมันยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยพี่เอามาใช้ก่อน
เออ ก็ว่าไป
พี่เหรียญทอง ที่ อนุเคราะห์
ไปแล้วถ้าไม่สนใจประสันโว้ย
ที่มันเขียนเร็ว
ก็จักสิอ่านจอได้เนี่ย จอนี่จอนี่
แอดมินทำงาน
แอมมี่กับข้ากินอยู่เนาะ
ให้กินข้าวก่อนนะจ้า บอกแอดมินออกกล้องแน่สวยมากครับครู
โอ้ ออกแล้วเด้หมู่บ้านก็ออกแล้วเด้
ตาฮักอีหลีด้วยครับสวยครับครูขอบคุณค่ะ
แอดมินมาออกกล้องดู ปะ
แอดมินปักคืออีก
ไปอ่านคอนเทนต์กับยายแรมต่อยายแรมว่าผู้เรียนนะงามงามแอดมินเด้
มันต่างกันจากเป็นไง
เธอนะมันถือเราเราจะว่า จะเบปากใส่แอดมิน
บอแม่เราหูว่าพี่เป็นแอดมินเราเลยเบปาก
เออแม่นะ
อืม
เอ้ยกันแล้วหัวพี่ไง
อ๋อ
อืม
ทำไมมึงแบบ
แม่
อืม
แต่ไปได้หัวอันนี้
อืม
อืม
ไหนนั่นเลยปะ
มันมันผันตรงกันกับในอัน
มัน
มีมีแอดมินตัวจริงตัวปลอมผมติ
นี้ในอันนี้ แอดมินหลายคน
บ่มีผู้ใดอยากรู้จักอันผู้ซอยแอดมิน
ไอ้มีหลายคน
เลขาบอก
เรียกอ่ะ
เออ
มีตำแหน่งอย่างใดเนี่ยแอดมินหนึ่งแอดมินสองเลขา
หนูรัด หนูรัดเลขา
อันนี้อย่าง
ฮะ
เห็น
ผู้ซอยเลขาบริการ
บอดี้การ์ด
บริการ
คนขับรถ
อืมกาด
พอจะออก
เออกาด
กาดกาดยิงเนี่ย
กับคนขับรถ
พอจะ
คน
อุ้ยไอ้
ไม่จะถือแบน
คน คนขับรถ
อืม
แอดมิน
ขอโทษ
แม่นปะคนขับรถแอดมิน
เออคนขับรถ
คอยจะออกเอาผ่านให้เลย
เนาะ
อืม
ถ้าคอยถึกเลขก้อนมันนี่
โอ้ยใช้นี่ก็ยังบ่
เนาะ บ่ใส่หนี่ค่ะซื้อก่อน
แมนอยู่พี่บุญ
เอาบ่
ถ้าบอใจนี่
หนี่บ่ใส่ค่ะมันเป็นสิทธิ์ของเฮา
อ่ะ
โอ้ย
อยากกินปู
เฮามีหนีอะไรมันจะมีแพชชั่น
เอากำลังจะเอามาเฮ้อะ
แม่น
ขึ้นพร้อมเดี๋ยวแท้
อืม
สิมาให้ไป
ผู้ใดก็เป็นหนี้เป็นสินพี่น้อง
สิมาให้ไปใส่หนี่อยู่นี่บ่ หนี่มันคือสิทธิ
อยากเห็นอีกครับว่าสั่นแอดมินแอดมินมากินข้าวอยู่จ้า
ไอ้เหี้ย ไอ้มี่กินโปมค่ะอยากอาย
กินตับบังฮุงจ้า พี่น้อง
นี่แอดมินกำลังกิน
อืมเห็นปะ คนจังหวัดสกลนครจ้า
แม่ละมาวัดอันนี้บอก
เออแม่อยู่นี่เหรอเจ้าหน่อยยายส้มก็ออกมา
เราออกมาแล้ว
เอ้า
เอาบอก
แล้วอยู่ไหน
แล้วหาไปวัดแล้ว
ทำวัดเย็นละมา
บ่
ออกมาไอ้เผลอมืออื่นเขาเหรอ
บ่แม่นหมายถึงว่าก็ออกมาอ้าวชูมายัง
เมื่อแม่
ลายมือวะ
อ่าอะไรมึงอะ
งาคู่กับว่ามาทำวัดน้ำกัน
อืม
ดีได้ล่ะยังบ่ได้
มีแน่เด้อปูศูนย์เอาเสียหาย
ยินเสียงพระสวดนี่
หายยังห้าบไดีเอ็นยังผี
เทื่อก่อนนั่น เทื่อก่อนนั่นเฮาได้ยินแต่
อ่านกล้องไหนครับครูทั้งสองกล้องเลยค่ะ ทั้งทั้งทั้งสองกล้องเลย
ครั้งต่อไปของตุ๊กตาพระสวดในดีได้ยังบ่ได้ยิน
ดอกไม้อยู่ในหูคุณใหญ่ค่ะครับดอกลีลาวดีจ้า
ไม่อยากกระสวนเดียวแล้ววะ
แต่ว่าภาพตุ๊กตาเดี๋ยวอันเดียวยินเด้
นะ
พระเจ้าสวดดัง
แซ่บ ตัวอันนั้นเนาะแซ่บท้อง
เอาหนูนะ แปลงร่างวะ
เออหนูเปียงร่างแล้วคุยไทยทันอยู่เลย ทุกคนเห็นเป็นหนูบ่
เห็นตอนแรกนะ
เห็น
หนูหันหลังนะบ่
อืมหนูหันหลัง
เออหนูหัวไปทางพุ่นอ่ะ
ใช่หนูหันหลัง
เดี๋ยวนี้เป็นอะไรเอาลองคิดดูสิ
เลขหยังสะ
เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นอย่างไรมันหมดลงเหรอ
หนูหันหลัง
คือรถถังบ่
หนู หนึ่ง
เอาวันวันที่สองจะเข้าไปอยู่ใช่ไหม บอกแม่ละเด
ไปไหนอะ ไม่ก็วันเกิดเล็กน่ะก็คือ ให้ไปหาวันเล็กที่บ้านเหรอ
เล็กบอกแม่แล้วจะพาแม่ไปกินข้าวในวันอาทิตย์ วันเกิดเล็กวันจันทร์
ก็ไปเบอร์เดย์อยู่บ้าน
ไม่บ้าน
ไม่ไปลองเจริญ
ไปโรงเรียนนั่นแหละ
โอ้ยแต่ที่เว้าเรื่องบ้านได้เผื่อสนะ
ไม่ใช่ความหมายเรื่องบ้านนี่คือเล็กเคลียร์ทางบ้านวันวันอาทิตย์แล้วไง
อืมโต๊ะเตะเขาดอก
เออโอเค
แต่ถ้าแต่
อีหยัง
อหย่าง
เอายุ่งมาทางพี่แน่อันน่ะ
ตกใจหมด
เป็นหยัง
อหย่าง
โทษแตก
<laughs> ผู้ใดโตด
โอ้ยยายลาด
โอ้ยหนูล่ะ
เอาไปบอกให้หัวเนาะ
เอาก็สุดซื่อๆดอกอืม มันไม่ได้ดังแป๊ด
<laughs>
บอกอันไม่ที่พูดถึงเรื่องบ้านนะเพราะว่าเล็กจะเคลียร์ทางบ้านอีกวันหนึ่ง
อืม
อืมอืม
อันพวกเราก็วันหนึ่ง
โอเค
เออพี่น่ะไปวันที่สองเพราะว่าวันที่หนึ่งน่ะมันรวมตัวกันไม่ได้
เออวันที่สองนั่นแหละ อืมเพราะว่าอันเล็กจะวันวันวันที่มันก็สะดวกเล็กอะนะกับอันอันครอบครัวกะ
อืมเออเอาที่สะดวกค่ะล่ะ
ไปกินข้าว
ไปไปจองโต๊ะรองเจริญก็โต๊ะกันนั่นน่ะ
อืม
อืม
โซฟาน่ะ
อืม
อ่ะฮะ
พูดเข้านี่ได้เหรอ
ได้ไม่เป็นอย่าง
ได้ ได้ได้ได้
อัน เล็กหรือว่าจะเอาฝั่งนี้
จ้ะ เอาฝั่งไหนเล็กจะได้ไปจองถูก
เอาฝั่งไหน
บ่มจัก
โซฟา
สั่งโซฟาแล้วแหละจะได้นั่งสบาย
เออนั่นแหละเอาโซฟา
ที่เต้นมันเยอะ
ใช่
เอาโซฟานะไม่เอาโซฟานี้นี่
เอาเอาทั้งแถบเลย
ช่วยเออ
โซฟาที่เรานั่งรอบนี้ล่าสุดนี่ล่ะ
รอบล่าสุดเด้อแต่ว่าน้ำยา
อืม
ทั้งแถบเลย
แอร์ตกนะแต่ไม่เป็นไรอดเอา
ก็ย่า เฮาลูกเต้นอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะแอดมินเสียงน่ารักได้ยังกินเลี้ยงตับกฮุงจ้าส่งพี่
ขอบคุณนะคะ
ส่งพี่ทิวไปช่วยเกี่ยวข้าวไหมคะเผายังบ้านแดดนั้นอยู่ค่ะ เผายังหากะอันอย่างก็เขาเรียกว่า
แต่ก็
เอามือน่ะเขาอันเลือดดีเดเมาอยู่เดจนไปหาออกไหมแล้วก็มากินไหม
เออแต่กอ เอาอัน อันนั้นเดแบบ
ว่าแล้วก็ไปบ่มือนี้
โอ้โอ
เอาขึ้นมันพา
โคตรเนาะ
้
อีหลีเนาะ
เอา เอามันม่วนได้มือนั่นน่ะ
อีระวังจะตก
มวนเพราะว่ามันมีแต่ซุ่มเฮา
หลังเลย
มีความรู้สึกว่ามันไหลลง
มันบ่มีคนมาโอนอัว
อืม
ทีนี้ก็เลยขยับขึ้น
มีแต่เฮาไปโอนอัวเขา
มันเลิกอยู่บ่อันนี้นะ
อันนี้นะเลิกอยู่
เอออย่าปีนไปเด้อ
แต่ก็มีสายย้อนแต่มาตาสีซอยอยู่
โอ๊ย อย่าบอกสวย
โอ้โห
ตุยตุย
ตุย
แม่เพจบ่หนารอดแล้ว
เป็นหยัง
เบิง มารอดได้นี่
เป็นหยัง
เป็นหยัง
มันอันนั้น
โอ้มันมืด
อืมมือน่ะ
โอเคโอเค
ไว้ค่ะ